สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ทดสอบและแนะนำนะครับเป็นเตา ปิ้งย่างไร้ควันนะครับเตาปิ้งย่างไร้ควันนะครับเป็นขนาด100 ลิตรนะครับใช้ถ่านนะครับด้านในจะมีตะแกรงปิ้ง2ชั้นนะครับถ่านจะไว้ข้างๆนะครับตัวนี้แข็งแรงนะครับถังเราใช้ถังน้ำหวานนะครับเพราะฉะนั้นความสะอาดนะมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับเราไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับเราก็จะได้ปิ้งเนี่ยปิ้งได้ทั่วถึงนะครับเรามีพออบออกมาเหมือนกึ่งอบนะครับตัวนี้จะ ไม่ไหม้นะฮะไม่ไหม้ดำๆนะครับเราจะเหลืองเสมอกันเลยนะครับก็ชมคลิปดูนะครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามานะครับเราก็จะจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ เราสามารถถอดขาเก็บได้ด้วยนะครับตัวนี้น่าใช้นะครับ ฝีมือภูมิปัญญาคนไทยนะครับชาวบ้านจริงๆแล้วทำได้สวยนะครับ ตัวบานพับต่างๆก็ทำจากโซ่ซึ่งทนมากนะครับชมคลิปก่อนนะครับรายละเอียดสนใจโทรทางเบอร์นี้หรือทางติดต่อทาง Facebook ทาง YouTube ทาง LINE ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันเชิญชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับสำหรับร้านค้ารถเข็นหรือรถพ่วงข้างนะครับที่จะ ใช้ ปิ้งด้วยถ่านนะครับ ปกติปิ้งแล้วเป็นเตาผ่านะผ่าแล้วก็มีถ่านอยู่ด้านล่างนะครับเวลาปิ้งไปพวกน้ำมันก็จะลงไปโดนเตาไปลงถ่านแล้วก็จะมีควันเยอะตัวนี้นะครับบางทีเราไปขายที่ชุมชนนะครับหรือโดยเฉพาะในตัวเมืองต่างๆเนี่ยบางทีเดี๋ยวนี้เทศกิจก็ไม่ให้เอาแล้วนะครับไม่ให้ใช้แบบปิ้งมีควันแล้วครับเอาแบบไร้ควันแบบนี้ดีกว่านะครับอันนี้100 ลิตรนะครับ100 ลิตรนะครับขาเนี่ยถอดได้นะครับ ขาท่านด้านล่างเนี่ยถอดได้ขาสามารถเก็บไว้ในตัวเวลา ขนย้ายและเดินทางนะครับส่วนด้านในนะครับเป็นถังน้ำหวานนะครับสังเกตนะครับนี่สีนี้เลยนะครับเราไม่ได้ทาสีอย่างนี้นะคือสีเข้ามาแบบนี้เลยเป็นถังน้ำหวานเขาเคลือบมาแบบนี้เลยนะครับแล้วส่วนด้านในจะมีที่ปิ้ง2ชั้นนะครับมีด้านบนกับด้านล่างด้านล่างก็จะใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับด้านบนนะครับก็สามารถปิ้งได้เยอะครับ แล้วก็ด้านข้างสองข้างนะครับซ้ายขวานะครับก็จะมี เหล็กนะครับเหล็กหนาๆแบบนี้เลยครับสำหรับไว้ใส่ถ่าน นะ กรณีที่ว่าทำไมไม่มีควันนะครับก็คือว่าเราปิ้งอาหารไว้ตรงนี้ตรงกลางนะครับ ตรงกลาง ส่วนถ่านเราไว้ด้านข้างนะครับเราจุดถ่านด้านข้างนะครับเวลา น้ำมันลงไปก็ลงไปตรงกลางไม่โดนถ่านพอไม่โดนถ่านปุ๊บเนี่ยนะครับเนี่ยเขายกสูงขึ้นมาเลยนะครับไม่ให้โดนถ่าน พอไม่โดนถ่านควันก็เลยไม่เกิดใช่ไหมครับแล้วเวลา ยิ่งดีกว่านั้นคือเวลาเราจะปิ้งปุ๊บเราปิดลงมานะครับพอปิดลงมาปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเตาอบเลยทีนี้นะฮะเหมือนเตาอบเลยมันก็จะประหยัดถ่านนะความร้อนก็อยู่ในนั้นครับไม่หนีไปไหนนะครับประหยัดถ่านด้วยส่วนด้านข้างนี่ครับถ้าเกิดเราจะเร่งนะครับเปิดด้านข้างครับนะมีสองข้างนะแบบนี้นะเปิดให้อากาศเข้าด้านในไปนะครับไฟก็จะแรงขึ้นแต่ถ้าเกิดเรา ประหยัดถ่านหน่อยนะครับแค่อุ่นๆแล้วก็ปิดด้านข้างสองข้างนะครับนะส่วนน้ำมันนี่ครับจะลงมาด้านนี้นะครับคุณลูกค้า นี่ครับ ที่แหลมๆนี่นะครับตรงนี้แหละครับน้ำมันจะลงด้านนี้นะครับเพียงแต่คุณลูกค้าหากระป๋อง เก่าๆอะไรก็ได้ครับรองน้ำมันด้านล่างนะครับแค่นี้แหละครับก็จะไม่เลอะเทอะแล้วนะครับและควันก็จะไม่รบกวน สำหรับ รบกวนลูกค้าเรานะครับแล้วก็ตัวเราด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ปิ้งควันเยอะๆเนี่ยเรา ผู้ขายเนี่ยจะอยู่กับ หน้าเตาตลอดนะครับทำให้สุขภาพเราเสียนะครับก็ใช้แบบนี้ดีกว่าครับปลอดภัยทั้งคนขายแล้วก็คนซื้อแล้วก็คนรอบข้างรอบเคียงกันนะครับก็สนใจก็โทรมาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้นะครับเรามี100 ลิตร200 ลิตรนะครับนี่โชว์100 ลิตรนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ